ยายเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยเฮ็ดหยังอยู่ครับ
ยายปอกบักขาม
ได้บักขามมาจากไหน
มาจากวัด
ไปเอามาจากวัดบ่ครับ
เก็บมาจากวัดบอกเพิ่น
เออเก็บมาจากวัด
อ๋อหลวงพ่อเพิ่นให้
หลวงพ่อเพิ่นให้ขอหลวงพ่อเพิ่นบ่หูสันบักขามดอก โยมแม่ก็เลยเอามา
ครับ บักขามหวานบ่ยาย
บักขามสมเอามาใช้เห็ดสม
สม
โอ้ครับ เอามาจากวัดบ้านเฮานี่บ่ครับ
เออวัดบ้านผมข้องนี่ล่ะ
อืมครับ
นั่นผักก็เก็บมาจากวัด
อ๋ออันนี้ก็ผัก
ผักทอนเก็บมาจากวัดมัน
ผักกับ ผักทอนเก็บมาจากวัด
เพิ่นอยากฉันพระ
อ๋อก็เลย
เพิ่นก็เลยให้เก็บมา
ให้
เออ
ต้มให้เพิ่นฉันน้ำ
ต้มให้มื้ออื่น
อ๋อมื้ออื่นเช้าเฮาก็เอาไปจังหัน
ต้มให้เพิ่น เอาไปจังหันให้เพิ่น
อืม
ครับ อืมยายก็มักทำบุญคือกันเนาะ
โอ้ยยายมาแห้งอ่ะทำบุญทั้งปีทั้งชาติค่ะ
ครับ แล้วงวดนี้ยายฝันว่าจั่งใดครับ
ถามว่าเขาเอาของมาให้ยายเขาก็ให้เงินยายนำให้เงินก็ให้น้อยโพด
ว้าย
ยายว่า
โอ้ยยายให้เงินให้แบ่งหยังล่ะ
ให้เงิน ให้
ให้เงินแบ่งหยัง
150
อ๋อให้150บาท
ให้น้อยโพด
แล้ว แล้วเขาเอาของหยังมาให้
ของหยังบ่ทันได้เบิ่ง
ตื่นก่อนบ่
เออเห็นของเขามาให้ยายก็ปรุงไว้แต่ยายบ่ทันได้เบิ่งของจักอีหยังอยู่นำหันอยู่นำถุงยางอ่ะ
ครับ เอาเก็บ ครับ
มีคนเอามาให้ยาย
ครับ แต่เงินน่ะจำได้ว่า150บาท
เออแต่เงินมาจำได้อยู่ว่า150ยายนับเบิ่งเงินน่ะ
ครับ
น้อยโพดบ่
แต่ของ ยายบ่เบิ่ง ยายก็เลยหูเมื่อจ้ะ
อ๋อก็เลยตื่น
ก็เลยตื่น
ฝันสั้นๆ ผู้หญิงผู้ชายครับที่เอาของมาให้
มันหลายคนว่ะ
อืม
มันมาสามคนเนี่ยผู้ชายมันเป็นคนหนึ่งดอก
มาสามคน
เออ
เอาเงินมาให้ เอาของมาให้
เออเขาปองหายาย
ครับ
เอาของมาให้ยายเขาปองหายายก็ครับเอา
ครับ
เฮ้ยกูสิเป็นหยังบ่กูเอาของเขาคิดในใจ
ครับ
ย่างยายเป็นหยัง
อืม
ยายว่าไม่ได้รับของเขา
อืม รับเอาเลย
เออ
แต่เงินพร้อม
ให้เงินพร้อม
อืม ผู้ชายสามคน
ผู้ชาย
เอยายถ้าเฮาตีเป็นตัวเลขเฮาตีเป็นตัวใดได้จั่งซี้
จะแต่ยายก็
หรือว่าจำนวนเงินป้า
จักก็บ่ฮู้คือกันเฮาบ่มีหนังสือทำนายฝันเบิ่งนะ
ครับ เดี๋ยวผมสิไปเปิดทำนายฝันให้เบิ่งนำ
เออคันว่าเพิ่น มีทำนายฝันบางเทื่อก็แม่นเดะ
ครับครับ
ทำนายฝันน่ะ
แม่น
อืม เฮาตีบ่เป็น
แต่ถ้าเขาเอาเงินมาให้150เนาะ
อืม
มันก็น่าสิ150แหละ เนาะป้าเนาะ
150เนาะผู้หญิงฝันตีขึ้นตีลงหรือตีจั่งใด
ครับ
ตามที่เขาเคยฝันนะ
แฮม บางเทื่อมันบ่ออกงวดบางหนึ่งมันบ่ออก เฮาซื้อ แม่ใหญ่ซื้อ เท่าไหร่
จักแล้ว
งวดวังหนึ่งมันออก597 ข้างบนข้างล่างออก57
เออ 597 เฮาก็ บักแม่อีน้องเมนี่ซื้อ50 100แต่มันบ่ออก
งวดที่ผ่านมา
อืม
อืม
คืออยากซื้อไปจังซั่นแหละว่าซื้อตัวเดียว 100 บ่เอาอิหยังดอกว่าบ่ได้ฝันบ่
ซื้อไปบ่ฮู้เขาบ่ได้ฝัน
ครับ
ได้หยังดอก
แต่งวดนี้ฝัน แต่มันฝันตรงกับเลขที่คุณยายซื้องวดที่แล้วเด้นี่หรือว่าเขาสิมาย้ำบ่
ยาย ก็เด้ยามมันออกชุดนี้ยายซื้อเท่าไหร่กูซื้อมาหัน2 742บ่มันเจ็ดเท่าไหร่
ใช่
74ไผบ่ก็ออก
อืม ครับ
เพราะว่ามี
แต่ยายฝันนี่ก็คือเขาเอาเงินมาให้เลยเด้ครับนี่
เออเขาเอาเงินมาให้เป็นใบเลยน่ะมันต้องแทงจังซั่นแหละ
อืมแม่น
แม่นบ่คันแม่นฝันแทงตรงๆเลยล่ะ
ครับ ครับแต่ผู้ชาย3คนนี่
ผู้ชาย3คน
3คนพอ
เขามากองให้
ถ้าผู้ชายก็เป็น6ก็ต้องถ้าผมตีเนาะ
เออ
ก็36พอผู้ชายเป็น6
36
ครับ3คน
3ใช่เป็น6 36 36ก็งามเด้เว้าถึงนะ
ครับ
36ก็50จังซี้น่ะ
ก็150 ก็ไอ้เงินแบงก์นั่นล่ะที่ยายรับออกมานะครับ
เออ เออที่หับเอามาน่ะ
ครับถ้ารับออกมาก็แปลว่าสิมีโชคเด้คุณยาย
ยายเอากี่ให้หน่อยพูดได้เราความฝัน
<laughs>
ให้เท่านี้
อ๋อ
ให้ตัวนี้
ฝันว่าเขาให้น้อยโพด
เออ
ให้เท่านี้
อยากได้หลายกว่านี้
อยากได้หลายกว่านี้
อืม
อืมบ่ธรรมดาคันบอกถูก
ครับเอาละยายเพราะว่าบางครั้งเขาอาจสิมีโชคส่ำนี้
เออ
ครับเขาอาจสิให้ส่ำนี้เนาะ
อืมในความฝันเด้ว่าให้น้อยโพดนี่
ครับ ครับ
ความฝันยายเว้ยให้หยังให้น้อยพูด ของเพิ่นก็เลยบ่เบิ่ง
<chuckles> โอ้เครียด
เบิ่ง
อืม
ให้เขาอีกบัดนี้
แต่เงิน
ครับ
เออบ่ได้เบิ่งของเขาดอกเอามาปงไว้
โอ้แม่ใหญ่อันนี้เนาะ
เขาก็ไป
ครับ อืม
แต่เขาบ่ได้เว้า
ครับ
เห็นบอกว่าโอ้กูสิเป็นหยังบ่กูฝันจังซี่ว่า
ครับสิมีโชคนั่นล่ะ
แต่
ครับเอาแล้วยายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
มัน77จ้ะบ่
พศเท่าใดโอ้ยไล่บ่ได้แล้วล่ะนี่
77คือ 78 จ้ะ
เจ็ด
แหละเราเล่านี่แหละ77 78นี่แหละ
พ.ศ.
อ๋อ
2588
เออนั่น
พศ2588
เออ 88
เออเฮาต้องบวก
ยายเกิด
เลข 8 2ตัว
ครับครับ อายุก็ประมาณ
70 กว่านั่น
7 70 77ย่าง78บ่
เออก็ย่านจังซั่นน่ะ
เนาะ
เออ
ครับ เดี๋ยวผมสิไปลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งท้ายๆคลิปพุ่นละยายเดี๋ยวผมสลับตัวเลขที่คุณยายฝันแล้วก็ อายุของคุณยายเนาะครับแล้วบ้านเลขที่ล่ะครับคุณยาย
37
37
37ครับแต่37นี่เลขก็บ่ทันมาเฮียเนาะ
อืม
ก็บ่แน่เด้อครับทั้งความฝันทั้งอายุทั้งบ้านเลขที่เนาะ
มันใกล้เคียงกันแฮงนะทั้งบ้านเลขที่ทั้งความฝันแล้วก็ทั้งอายุ
ครับ ครับ อืมแล้วไอ้ป้าไปได้เลขมาที่ว่าเขาบวงสรวงน่ะได้เลขหยังเกาะ
ป้านั่นได้เลข45
อ๋อได้เลข45
เออ45ผู้เพิ่นน่ะเบิ่ง
ป้าไปหยัง ถึงได้เลขมา
โอ้ป้าไปบวงสรวงในเพิ่นประจำเทิงเขาแดงนั่น
เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ ครับครับ
เออป้าไปบวงสรวงประจำนั่นแหละแต่ว่ามื้อนั้นป้าบ่ได้ตั้งใจไปบวงสรวงดอก
ครับ ครับ
ป้าไปเก็บบักพริก
ครับ
เออมีพี่น้องเพิ่นปลูกบักพริกอยู่หันป้าว่าบ่มีบักพริกกิน
ครับ
ป้าก็เลยไปซอยเพิ่นเก็บแล้วก็สิได้เอาบักพริกมากิน
ครับ
บัดที่เพิ่นผัดขึ้นไปเพิ่นว่าโตอยู่นี่เด้อโตเก็บบักพริกเด้อเฮาสิไปบวงสรวงว่าเออบวงสรวงเอาผลไม้ลงมาให้กินนำแน่เด้อว่า
ครับ
บัดที่นี่เพิ่นก็ว่าเออพากันเก็บบักพริกนั่นแหละเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเพิ่นไปซอยครูบาเพิ่นเฮ็ด
ครับ
เพิ่นก็ซอยเพราะเพิ่นซอยลงมาแล้วเขาก็บ่ได้บอกเลขดอก
ครับ
แต่ว่าเขาให้ไปเบิ่งเอาเอง
ครับ
เบิ่งไผเบิ่งมันไผสิได้เลขใดก็สร้าง
ครับ
แต่น้าบ่าวหนอมนี่เราแนมเห็น
ครับ
เราว่าเห็นเป็นเลข45เราว่าจังซี่
อืม
เออเราเป็นผู้แนมแต่คนอื่นน่ะบ่ฮู้ว่าผู้ใดเขาแนมเขาบ่ได้บอกคือบวงสรวงใหญ่ดอกบวงสรวงใหญ่นี่เพิ่นบอกตรงๆโป่งๆเลย
ครับ ครับอันนี้คือไปเห็นตัวเลขเอง
เอออันนี้คือเพิ่นไปเห็นไผเห็นมันแล้วแต่ผู้ใดสิ
เรื่องผู้โชคไผโชค
ผู้มีโชค
เออ
มัน
เนาะ
แม่นแต่เฮาอันนี้ก็แล้วแต่ ว่าซื้อไปซื้อเล็กซื้อน้อยก็ซื้อไป
ครับ
เออผู้เหมือนแม่นมีโชคมันก็ได้ถูกในกัน
ครับครับ
อืม
สำหรับเลขของป้าเนาะครับ
เออป้านั้นมักไปจังซี่
ครับก็คือ45
นั่นแหละ45
ครับครับ ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็ คุณยายเพิ่นก็ฝันครับ ฝันก็คือมีคนเอาเงินมาให้150 บาทครับ แล้วก็ผู้ชายเป็นผู้ชายเนาะยายเนาะ
เออใช่
ครับ สามคนครับสามคนเอาเงินมาให้ท่านผู้ชมก็ซอยคุณยายเพิ่นตีความฝันนำแน่ครับเม่นมาบอกนำแน่เด้อครับถ้าตีเก่งๆครับ
เออนะ
เพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันครับส่วนคุณป้าที่ว่ามาซอยคุณยาย เฮ็ดบักขามอยู่นี่ครับเพิ่นก็ไปบวงเพิ่นไปหาเก็บพริกครับ ตรงเขาแดงครับท่านผู้ชมครับตอนที่ว่ามือที่ว่าเขาเฮ็ดพิธีบวงสรวงเนาะ
เขาเปิดเนตร
ครับเขาเปิดเนตรครับ
เฮ็ดพิธีเปิดเนตร
แล้วคุณป้าเพิ่นก็ ไปกับลุงเนาะ
อืมไปได้มา
ครับ แล้วทีนี้ลุงน่ะไปมองเห็นตัวเลข ที่ว่าอยู่
อยู่เทิงหมองเพิ่นบวงสรวงนั่นแหละเพิ่นเปิดเนตรนั่นในธูปในเทียนน่ะ
ครับ ครับ ในเทียนก็คือเพิ่นมองเห็นเป็นเลข 45 ครับท่านผู้ชมครับ
เออเป็นเรื่องเป็นเลข 45
ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดของวันที่1มีนาคม65นี่ครับท่านผู้ชมครับเพื่อตัวเลขมันสิมาเนาะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้เนาะครับก็เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักตัวเลขที่ผมนำมานำเสนอให้ก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับเพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะคุณยายเนาะ ครับ คุณยายครับคุณยายทองม้วนอวยพรให้ท่านผู้ชมด้วยครับ
อวยพรให้ท่านผู้ชมให้โชคมีโชคมีลาภดี
ฮะ เออ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภให้ถึงรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมยายเด้อ
ครับ
เออขอให้มีโชค
ครับ
ให้ร่ำให้รวยไงจักเทือ
ครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
เอ อโชคดีล
คูรับ
ก แม่ลูกเด้อขอให้มีโชคมีลาภให้ นอนหลับฝันดีให้ถึงลูกตะกี้รางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุให้อยู่ดีไม่แห้งไปทางไหนให้ตลอดปลอดภัย
ให้ค้าขายดีๆ
เออให้ค้าขายดีๆมีคนมา
นิยมชมชอบบางสิติ
เออมีคนมาสอบมาอันนี้เอาของ เออให้อยู่ดีไม่แห้ง
ครับ สาธุครับสา
เอ อไปทางไหนขี่รถขี่เรือให้ตลอดปลอดภัยมีแต่ความสุขความเจริญให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยเด้อเด้อให้รวยให้รวยให้รวย
น่า
สาธุครับ
เอ อ
<laughs>
ถ้าเขารวยเขาก็